เคยไหมครับ ยืนงงในดงอาหารสัตว์ ถุงนั้นก็ดีถุงนี้ก็ดี แล้วเอาไหนล่ะครับ ดีจริง ๆ วันนี้ Animo จะพามาดูรหัสลับครับว่าบนฉลากเนี่ยครับเราจะอ่านยังไงได้บ้าง และตัวเลขยาวๆพวกนี้เนี่ยคืออะไรมาดูกันครับ เริ่มจากตัวเลขยาวๆครับที่เขียนว่าเลขทะเบียนอาหารสัตว์ เริ่มที่ 2 หลักแรกครับบอกฐานการผลิตครับถ้า 01นะครับคือผลิตในไทย แต่ถ้า 02 เนี่ยคือนำเข้าจากต่างประเทศครับที่สำคัญที่สุดครับคือ 2 หลักถัดมาครับขยับมาอีกนิดนึง ถ้าเกิดเป็นตัวเลข 07 ครับคืออาหารหลักสารอาหารครบกินได้ทุกวันเป็นอาหารที่ดีครับแล้วก็ซื้อได้ 08 ครับคืออาหารเสริมครับ 09 ครับคือขนมกินเล่นเท่านั้น ห้ามกินแทนข้าวนะครับ และอันสุดท้ายครับถ้าเป็นเลข 10 นะครับคืออาหารรักษาโรคต้องใช้ตามคำแนะนำของสัตวแพทย์เท่านั้นครับ และขยับมาอีกนิดนึงครับ เลขอีก 2 หลักถัดไป คือปีขึ้นทะเบียนและ 4 หลักสุดท้ายคือลำดับของสินค้านั่นเองครับ ถ้ายังไม่ชัวร์ว่าเลขปลอมไหมนะครับ สามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์กรมปศุสัตว์ได้เลยครับ แค่กรอกตัวเลขลงไปเนี่ยก็รู้เลยว่าปลอดภัยแล้วก็ขึ้นทะเบียนถูกต้องหรือเปล่านะครับผม นอกจากนั้นครับอย่าลืมเช็คตารางโภชนาการด้วยนะครับ ว่ามันคุ้มค่าสารอาหารครบถ้วนสำหรับลูกของเราหรือเปล่า และรอบหน้าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อครับว่ามันมีอะไรที่น่าดูอีก